วันนี้มีเพื่อนๆมาเต็มเลย จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ featuring กับคนมาเยอะมากเลย มีคนไหนในนี้คุณอยากจะ featuring ด้วยไหมคะ
โอ้ในนี้ เรียกว่าวันนี้มาเยอะมากครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ว่าไม่ได้มาแค่เด็กดูมันดีนะครับ มีคนพิเศษ ของนุนิว ใครอะครับนี่ไงป๊ามา อยู่นี่เลยครับ ถามว่าอยาก featuring กับใครไหม
อยาก featuring กับป๊าป๊ามาม่าเหรอคะ
กับป๊ามาแล้วกันครับ
ป๊าม้า สนใจจะออกซิงเกิลเป็นเพลงแนวไหนดีคะ จะเป็นแบบ pop R&B จะเป็นยังไงดีคะ เป็นอะไรนะคะ คุณพ่อบอก
ไม่เอาไหม
เขาบอกว่า
<laughs> เขินน่าจะเขิน
ขอเป็นเพลงลูกกรุง
เป็นเพลงลูกกรุงครับ
เอ๊ะอย่างเพลงลูกกรุงนี่คุณร้องได้ไหม
จริงๆชอบเอื้อนนะครับแต่ว่ายังไม่เคยร้องจริงจังครับ
ต้องลอง
อยากลองเหมือนกัน
รอบหน้า featuring กับป๊าป๊ามาล่ะคะ ไม่
มาอ๋อมาบอกไม่ได้ครับ <laughs> น่าจะเขินครับเราไปกันดีกว่า
ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะหยุดร้องไม่ได้ ถ้าเริ่มแล้วจะไม่หยุดนะ จากเพื่อนๆตรงนี้เนี่ย
ครับ
ลองคิดดูว่ามีใครที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากทำโปรเจกต์อะไรด้วย โทษนะคะทำไมทุกคนต้องหลบตาทำไมทุกคนอยู่ๆเหมือนแบบว่าอาจารย์มาถามคำถามแล้วตอบไม่ได้คนอย่างเงี้ย
ใครดีนะ
ใครดีนะใครดีนะ
จริง จริงๆก็อยากร่วมกับทุกคนนั่นแหละครับ ฮะ แน่ พี่แม็ก อันนี้แกล้งอะไรใครหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เคยคิดไว้ไหมว่าเขาจะอยากทำโปรเจกต์อะไรกับเราลองบอกดูซิ
กับเฮียเหรอครับเดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ด้วยกันอยู่แล้วครับ เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอไงใช่ไหม
แฟนๆคุณน่ารักมากเลยอะ เมื่อยแขนกันบ้างไหมคะรู้ป่าวว่าตอนนี้หน้าของทุกคนเป็นไงหน้าเป็นอย่างเงี้ย คือเข้าใจว่าเวลาเราถือกล้องอ่ะมันก็เกร็งอยู่แล้วอ่ะแต่หน้าก็ยังยิ้มแบบไม่หุบเลยทุกคนหน้าแบบ ชื่นใจมากเลยนะ
ทุกคนน่ารักมากๆจริงๆครับ
คราวนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย จะมีโปรเจกต์อะไรยังไงกับใคร